สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทนายตั้ม แจงแล้ว หลังถูกโยงคนเขียนบทให้คนบนเรือ ทนายตั้ม แจงแล้ว หลังจากทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ในฐานะทนายความของนางพนิดา คุณแม่ของแตงโม แถลงคนบนเรือยอมรับแล้วว่ามีบุคคลที่รู้กฎหมาย ซึ่งเป็นผู้ชายและเคยเจอพิธีกรคนดังทำหน้าที่เขียนบทให้คนบนเรือ พยายามสอนให้คนบนเรือกลับคำให้การ บิดเบือนข้อเท็จจริงจนเป็นดราม่า ในลักษณะเหตุการณ์ไม่ใช่ความประมาท แต่เป็นเหตุสุดวิสัยให้ทุกคนพ้นผิด ส่วนนี้มีพยานเห็นชัด เพราะการที่ตำรวจจะทำอะไรต้องมีพยานหลักฐาน สัปดาห์หน้าคนเขียนบทให้คนบนเรือไม่โดนหมายเรียกก็โดนหมายจับแน่ ซึ่งทุกอย่างจบในสัปดาห์หน้า ล่าสุดนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงว่าตอนนี้มีสื่อหลายช่อง รวมทั้งเพื่อนฝูงติดต่อมาเยอะมากว่าผมใช่กุนซือ วางสคริปต์ วางแผน แนะนำ5คนบนเรือให้การเท็จหรือเปล่า ยืนยันตรงนี้ว่าไม่ใช่ผมแน่นอน ถ้ามีหลักฐานก็จัดมาครับ จะได้ถือโอกาสชี้แจงความจริง โดยไม่ผิดมารยาททนายความ ว่าพวกคุณมาปรึกษาอะไรผมบ้าง และผมแนะนำอะไรไป รับรองว่าเป็นข่าวดังแน่นอน นอกจากนี้ยังคอมเมนต์ในเพจด้วยว่า พวกที่ชอบสร้างประเด็น เชิญคณะทัวร์มาหาผม ไม่กลัวผม เชิญคณะทัวร์ไปหาบ้างหรอ อย่าให้มั่น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ